วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องที่เราปฏิบัติกันทุกคน ครั้งแรกที่เราปฏิบัติ ลองนั่งภาวนาดู ก็จะเป็นกันทุกคน เวลาเราหลับตาลงเนี่ย ตั้งใจที่จะภาวนาให้นานที่สุด ครั้งแรกก็พอหลับตาลงสักพักหนึ่ง จิตมันก็วุ่นวาย ทีนี้มันก็คิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อย คิดไป เราก็ตามมันไป ครั้งแรกที่ทำนะ ตอนบวชใหม่ๆ หลวงปู่หลวงตาท่านพาทำวัตรแล้วก็ลองดู มันก็คิดไปเรื่อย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 ของมัน แล้วเราก็ไม่เคยรู้ด้วย แล้วก็ไม่เคยถาม พอทำไปเรื่อยๆ ก็เลยถามหลวงตาท่าน หลวงตาท่านก็แนะนำ ก็ลองดูจิตไปก่อน ดูไปเรื่อยๆ มันจะไปถึงไหนก็ตามมันไป ตามมันไปสักพักหนึ่งก็จะไม่คิดละ ก็มาดูลมหายใจลองดู ดูไปเรื่อยๆ วันนี้เราทำ เราจะไปเร่งมัน ท่านบอก ทำตามสบายของเราอย่าไปเร่ง ถ้าเราเร่งแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเราไปบังคับมัน มันจะทำให้เราเลิก ไม่อยากจะทำ ไม่อยากจะภาวนาอีกแล้วอย่างนี้ มันก็จะหาสิ่งอื่นมาทดแทน ถ้าญาติโยมทั้งหลายที่ฝึกใหม่ๆ ก็ลองดู ลองตามจิตมันไปสักพักหนึ่งก่อนว่ามันคิดไปถึงไหน คิดถึงเพื่อน คิดอยากไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ คิดอยากจะดูทีวี คิดอยากจะฟังเพลงฟังนั่นดูนั่นดูนี่บัดนี้ เราก็ตามดูมันไป แล้วฉันจะไปดูทำไม แล้วฉันจะไปฟังทำไม ลองตอบตัวเองดู เราก็ปฏิบัติได้ง่ายๆที่บ้านนะ อันนี้มันเป็นสูตรแล้วแต่บุคคลนะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ตอนไหน ใหม่ๆมันก็ขี้เกียจบ้างนะคุณโยม ขี้เกียจทำ พอเราทำไปบ่อยๆ จิตมันคุ้นชิน พอคุ้นชินเราก็หาอะไรที่มันเหมาะสำหรับเรา เหมือนเราชอบฟังเพลง บางคนก็ชอบอะคูสติกอย่างเงี้ย บางคนก็ชอบแบบแนวร็อกๆ บางคนก็ชอบแบบหมอลำซิ่ง ชอบเพลงฮาร์ดคอร์อย่างนี้ เราจะไปให้เหมือนกันคงจะเป็นไปไม่ได้ เราก็ลองหาเวลาว่างดูคุณโยม เวลาว่างเรามีเยอะแยะ ไม่ใช่ว่าเราจะว่างสักวันเดียวนะ เราก็ต้องสู้กับจิตของเราด้วย จิตใจของเราด้วย บางครั้งมันก็ขี้เกียจนะ ไม่อยากจะทำนู่นทำนี่ ไม่อยากจะทำอะไรเลยอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยประสบความสำเร็จ อย่างเช่นอาตมาเห็นหลายท่านนะ ญาติโยมทั้งหลายไปวัดไปวาอย่างนี้ พอไปแล้วก็ไปเฉยๆ บางท่านก็คุยกันบ้าง เวลาพระทำวัตรก็ไม่ว่าหรอก คนแก่เนาะ แต่ท่านก็มาไม่ขาดอย่างนี้ก็ไม่ดุนะ เจ้าอาวาสอาตมาไม่ดุ และอาตมาก็ไม่หรอกนะ ดีกว่าท่านไม่มาวัดมาวาเลย คนหนุ่มคนสาวก็ไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวา เรื่องพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ดัง อันนี้อาตมาก็ไม่รู้ ไม่ขอพูดในสิ่งอื่นดีกว่าเนาะ เราพูดในสิ่งที่ควรพูดดีกว่า มันจะไม่ทำให้เราเจ็บตัวปวดสมอง มาลกสมองเรานะ ถ้าเราไม่มาพฤติไม่ปฏิบัติเลย นี่มันยังกระไรอยู่คุณโยมนะ เราหันมาประพฤติมาปฏิบัติลองดูนะ จิตใจของเรามันก็จะไม่ว้าวุ่น มันก็จะเร่งไปสู่พระนิพพานให้เร็วมากขึ้น เพราะเราเกิดมาชาตินี้ เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้มาเห็นสัจธรรมความจริงของทุกชีวิตแล้ว เราก็เวียนว่ายตายเกิด เวลาเราไปงานศพเราไปเห็นสัจธรรม แต่ส่วนมากได้ไปเจอเพื่อนฝูง เวลาพระเทศน์ก็นั่งจับเจ่าคุยกัน บางท่านก็นั่งเล่นโทรศัพท์อย่างนี้ จะให้เข้าใจยังไง ต่อให้เทศน์นะ ถ้าฟังเทศน์แล้วมันฟังง่ายและปฏิบัติง่ายก็คงจะสำเร็จกันหมดทุกคนนะ มนุษย์เกิดมานี่ ญาติโยมก็คงเคยเห็นอีด่างนะ วิ่งเต็มวัดเต็มวา แมวแล้วกันเนาะ อีด่าง มันก็คงจะสำเร็จอรหันต์กันหมดแล้วนะ มันก็เกิดมาใช้กรรมเหมือนกันกับเราเนี่ย ก็ยังมีคนใจร้ายเนี่ย เอาแมวเอาหมาไปปล่อย ให้เพิ่มภาระพระท่าน พระท่านก็บ่นไม่ได้อย่างนี้ ถ้ามันปฏิบัติง่าย ไอ้สุนัขอยู่แถวกุฏิแถวเมรุแถวหน้าวัดนะ ก็คงจะสำเร็จกันหมด บางทีเราทำวัตรมันก็มานอนอยู่ข้างๆ จะเอาอะไรกับมัน บางทีมันก็มีเห่ามีหอนบ้างนะ อย่างน้อยมันก็เป็นเพื่อนร่วมโลกเรา ชดใช้กรรมของมันไปวันๆ เท่านั้น ถึงเวลามันก็จากเราไปเช่นกัน มันก็ไม่อยู่ไม่ได้นานนะ สุนัขเนี่ยก็ไม่เกิน 20 ปี หรือ 15 ปี ถ้าไม่มีโรคมีภัย แล้วเราอยากจะเกิดอีกไหมล่ะ เราอยากจะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้อีกไหม หรือว่าเราอยากจะมาใช้กรรมอีก มาประมาทอีก บางคนเกิดมาไม่ครบ 32 เขาก็ยังสู้ เขาก็ยังเข้าวัดเข้าวา ใส่บาตรทำบุญอาตมาเห็นนะ บางคนเขาก็พูดไม่ได้เป็นคนใบ้ เขาก็ ใส่บาตร ใส่บาตร ใส่บง ใส่บาตร อาตมาก็เห็น นะ ก็พยายามนะที่จะรักษาศีล อย่างน้อยเขาก็รักษาศีล เขาบอก อย่างนี้ก็เห็นเป็นตัวอย่าง ถ้าเรากลับมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ไม่จบไม่สิ้น บ้านเมืองเดี๋ยวนี้ก็ สั่นคลอนเหมือนกัน ก็เพราะอะไร เพราะไม่มีศีลไม่มีธรรม เพื่อนบ้านเราก็ไม่มีศีลมีธรรม ก็ทำให้เราเนี่ย ก็พลอยที่จะ สติแตกไปด้วย ถ้าเราจะชวนเพื่อนบ้านมาทำบุญมาภาวนานี่ก็คงจะยาก ก็เหมือนกันกับอีด่างข้าง อีอย่างข้างวัดนั่นแหละ นะ ไม่แตกต่างกันเลยนะ แต่เราเป็นสัตว์ประเสริฐนะ เกิดมา อาการครบ 32 พูดได้ เรียนรู้ได้ ใจร้ายได้ เราก็ควรที่จะหมั่นรักษาศีลเอาไว้ให้มันบริสุทธิ์ รักษากาย รักษาวาจา รักษาใจ เราก็วกกลับคืนมาการภาวนาหรือเดินจงกรมก็ได้ นี่หายใจเข้าออกพุท หายใจเข้าออกโธ อย่างนี้มันง่ายมากคุณโยมนะ เพราะว่าการที่เราจะประพฤติปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่แค่จะดูเฉยๆ พระท่านเทศน์ให้ฟังก็ดูเพราะ ตามก็ดูไป แต่ก็ไม่ลองคิดมาจะมาปฏิบัติดูว่า สิ่งที่พระท่านพูดนั้นถูกต้องไหม ทำได้จริงไหม เราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจ ว่าพระองค์นั้นเทศน์เก่ง พระองค์นั้นเทศน์ไม่ได้เรื่องอย่างนี้ แต่อย่างน้อยท่านก็จะพยายาม ก็เหมือนเราที่เราจะพยายามทำ พยายามสอน เราก็ลองพยายามทำดู แล้วก็ปฏิบัติดู มันจะได้ความรู้เกิดมา มันจะได้แจ้งแสงสว่าง มันจะอยู่ในจิตในใจ เพราะว่าธรรมะนั้น มันเป็นแสงสว่างกว่าหลอดไฟญาติโยมทั้งหลาย กว่าดวงอาทิตย์ล้านเท่า นะ แต่เราก็คงจะมองไม่เห็น เพราะว่าจิตใจของเรายังไม่มีธรรมะพอ ถ้าเรามีธรรมะพอมันก็จะสว่างไสวไป เหมือนดวงแก้วอัญมณีนะ ญาติโยมทั้งหลาย เราก็ได้ทำบุญกันอยู่แล้ว ทานกันอยู่แล้ว แต่เราจะต้องรักษาศีลด้วย รักษาศีลให้มันสะอาดอยู่เสมอ เหมือนเราชำระล้างจิตใจ ชำระล้างร่างกายของเรา เรายังรู้อะไรขาวอะไรสวย อะไร ถ้าเราอาบน้ำไม่ขัดขี้ไคล ไม่ถูสบู่ กลิ่นมันก็ยังติดตัว ถ้าเรารักษาศีล รักษาศีลห้า มันก็จะสะอาดจากภายในออกมาสู่ภายนอก โดยไม่ต้องบอกมัน มันก็จะเป็นอย่างนี้ของมัน ในเมื่อเรารักษาศีลแล้วภายในมันก็จะใสสะอาดนะ มันก็จะออกมาตามบุคลิกนะ เราก็จะอยู่ในสถานที่ดีๆ คิดในสิ่งที่ดีๆ ไม่อิจฉาริษยาใคร นี่ เราก็ภาวนาเหมือนกัน พอภาวนาเสร็จเรามีสติปัญญา เราก็จะระลึกได้ตลอดเวลา เพราะเรามีสติจากการภาวนา เพราะว่าจิตใจของเรานี้มันก็จะไม่วุ่นวาย เพราะเราสามารถยับยั้งจิตใจมันได้ เราสามารถควบคุมมันได้ ไม่ให้มันคิดไปข้างนอก ไม่ให้ไปคิดไปข้างใน ข้างหน้า ข้างหลัง คิดแต่อยู่ปัจจุบัน ถ้าเราภาวนาอยู่ที่ลมหายใจ มันก็จะอยู่ลมหายใจ จิตมันก็จะนิ่ง ถ้าญาติโยมทำแล้วเห็นแสงแป๊บแป๊บนี่โยมรู้แล้วว่าโยมจิตมันจะเริ่มนิ่งลงแล้ว อาตมาก็เคยเป็น เวลานั่งภาวนาอย่างเงี้ย มันเหมือนเราแสงแฟลช ลองจินตนาการดูตอนที่แฟลชเวลาเขาถ่ายรูปอะ รุ่นเก่าๆ ใช่ไหม เราจะมีแฟลชแป๊บแป๊บนะ อาตมาก็เคยเป็น ก็เลยไปถามคนที่รู้นะ จิตมันกำลังรวม แต่ทีนี้มันตกใจ พอตกใจหัวใจมันเต้นเร็ว เหมือนเราตกใจอะไรบางอย่าง นั่นแหละ อาตมาก็เลยมานั่งคิดดู อุ้ย ก็เลยยิ้มอยู่ในใจ ใกล้จะสงบแล้ว อย่างเช่นอาตมาวันนี้อาตมาก็ออกจะมาชี้ธรรมะให้ญาติโยมง่ายๆ เผื่อจะเข้าใจ บางท่านก็ไม่ชอบก็ไม่เห็นเป็นไรเนาะ อาตมาก็ไม่ว่า แต่ก็พยายามจะสรรหาในสิ่งที่ดีมาบอกมากล่าว เผื่อญาติโยมชอบ ถูกใจ อาตมาก็จะเป็นคนเสิร์ฟให้ โยมเป็นคนชิมแล้วกันนะ ถ้าถูกใจก็อาตมาก็ดีใจ ถ้าไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่าน อย่างนี้ เพราะว่าอาตมาก็เทศน์ไม่เก่งหรอก ก็พยายามที่จะสื่อสารตามแบบชาวบ้านนะ ไม่ใช่พระที่ดังๆ เหมือนเจ้าคงเจ้าคุณอะไร อาตมาปฏิบัติยังไงอาตมาก็จะพูดอย่างนั้น ปฏิบัติไปเรื่อยๆ นะ ไม่มีวันหมด ก็ไปถึงจน วินาทีสุดท้าย นะที่จะ บอกกล่าวได้ ก็คือใบปริญญาใบสุดท้ายก็คือใบบรณบัตรนั่นเอง ญาติโยมก็คงจะไปถึงนั่นเหมือนกัน แต่ก่อนที่จะไปถึงเนี่ยเราต้องเรียนรู้ ทำไมอาตมาถึงว่าเช่นนั้น ก่อนจะรับปริญญาเราต้องเรียนใช่ไหม เราต้องเรียน จันทร์ถึงศุกร์แต่ทีนี้ ปริญญาชีวิตเราเรียนรู้ทุกวัน ไม่มีวันหยุด ตื่นเช้ามาก็เรียนรู้ พอค่ำมาก็นอนแล้วก็เรียนรู้ไปจนถึง ใบปริญญาสุดท้ายที่ ญาติโยมทุกคนหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ต้องได้รับกันทุกคนก็คือใบบรณบัตรนั่นเอง เพราะว่าอยากจะส่งเสริมหรืออาจจะให้ความรู้ ไม่เก่ง แต่อย่างน้อย ก็จะได้ถ่ายทอด ออกไป ทางโซเชียลอีกทางหนึ่ง เผื่อญาติโยมตั้ง60กว่าล้านคน อาจจะถูกใจสัก20คนก็ยังดี ก็ถือว่าดี นะ บางคนหรืออาจอีก100 ล้านคนอาจอีก65 ล้านคนนะไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร อาตมาไม่โกรธ ก็เลยอยากจะมาเสิร์ฟให้ญาติโยมลองชิมธรรมะดู หมั่นปฏิบัติดู ก็คงน่าจะ เข้าใจนะญาติโยมทั้งหลาย อาตมาก็เลยคิดว่า ญาติโยมนี่ก็คงจะเข้าใจ คงจะรักษาศีลให้ดีแล้วเจริญภาวนาให้ได้ นะไปวันๆวันๆเนี่ย วันหนึ่งมี24วัน24ชั่วโมงเนี่ย เราทำสัก1ชั่วโมงหรือ20นาทีก็ยังดีการภาวนาก่อนนอน อันนี้อาตมาก็จงขอฝากเอาไว้ วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ไว้พบกันใหม่ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญพร